ไปฮะไปฮะ
คุณหมามันอยู่อ่ะ
ก็จะรู้เหรอคุณก็ไปเองดิ
เอา
อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
โดนครับ
โดนอะไรครับไปเกี่ยวครับอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย
-11ครับ
จะได้ไหมเนี่ยตังค์ในวันเนี้ย หนึ่งแต้มผมอยากให้คุณอยู่ คุณดำเนาะ
นะครับ
เฮ้ยลงเลยนะ ลงเลยนะ
โอ้ย
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมส์ทีแล้วก็วันนี้นะครับผมหลายๆคนขอมาให้เล่นอีกเนาะสนุกก็คืนนี้เป็นวันเกิดของมึงด้วย
หลังทันทีครับ ใช่
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดของไอ้หลังนะครับผมแต่ว่าเรามาถ่ายคลิปวันนี้แล้วก็ลงวันนี้นะครับผมนะใคร
คือวันนี้เป็นวันที่6กันยายนเมื่อวานมันเกิดคือ5กันยายน
อยากย้อนหลังก็ย้อนหลังใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องอ่านเนาะก็วันนี้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับผมนะกูจะชวนมึงมาเล่นสนุกนะเป็นสนุกแบบเกมใหญ่มีเงินรางวัลให้ถ้าชนะผมก็ให้ไปเลย 1,000 บาทนี่เอาจับก่อนก็ได้จับเงินก่อนก็ได้นี่จับเงินแบบผมจะมอบให้เขาแบบนี้เลยนะ
โอเค
ผมจะมอบให้คุณแบบนี้ 1,000 บาทเลย
คุณไม่บิดใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิดแน่นอนแต่คุณชนะผมได้ในเกมใหญ่ผมให้คุณแน่นอนแต่ถ้าคุณแพ้ผมผมขอให้คุณมุดโต๊ะไปกลับ5
ได้ ได้ครับ
รอบได้ไหม
ได้อันนี้เล่นกี่เกม
เกมเดียวเลย
ได้
เพราะว่าเกมเดียวมันก็อาจจะไม่จบหรือว่าอาจจะเป็น2เกมก็ได้ 1,000 บาทในเกมนึงโอ้โหเยอะนะเนี่ยเงินรางวัลเนี่ย
ได้ครับ
เขาแทงกันแทบตายยังไม่ได้1,000เลยนะมึงกับกูเนี่ยแค่เกมเดียวเนี่ยได้1,000เลยโอเคครับผมไปรับชมกันเลยฮะ ผมเปิดนะผมเปิดแล้วคุณจะได้เล่นหรือเปล่าผมจะถามแค่นี้แหละถ้าผมเปิดอะ นี่กลับมาแล้วนะมึงจะได้เล่นหรือเปล่า
แค่เปิดคุณก็เสียให้ผมมาเนี่ย
อ้าวนุกหมดโตหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เอาดิ
มันต้องมีทางรอดบ้างแหละ
เรียบร้อยลบไปดิมึง ดูให้ผมเปิดเอง ทำดีฮะ 1,000 บาทนะโอ้โห
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกอะไร
-6
ลบอะไรลบอะไร
6 แต้มครับ -6ครับ
ลบแต้มตัวเองด้วย
เนี่ยคุณก็เสียให้ผมมันเนี่ย1,000อ่ะ
หนึ่ง เอาเถอะเอาเถอะเอาให้มันชนะเถอะ
เดี๋ยวคุณก็เสียให้ผม 1,000อ่ะมันเนี่ย คุณเห็นลูกนี้ไหม
แก้ลบก่อนแก้ลบก่อน
นี่ไง
ลงได้ไงวะ ลูกกระเป๋า ลูกไหน ลูกไหน
โอเค
เอาลบไปอีกมึง
12ครับ
ลบ12เนาะ หนึ่งแต้มโอ้โหกินชมพูเลยเนี่ยสบายเลยเนี่ยกินชมพูเนี่ย
วาย
เฮ้ย ไอ้ยังไม่ลง
ยิงอยู่ไอ้เหี้ยนะ
โอ้จบจบจบ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับขออภัยในเสียงฝนด้วยนะทุกคนนะรับชมกันไปก่อนนะ สองแต้ม
เนี่ยชมพูอีกลูกนึงเนี่ยไม่ก็เหลืองอ่ะคุณทิ้งไปเลย
น้ำตาลครับ
นะ
ไปเลยต่อไป
เฮ้ย คุณลุกอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
สามแต้มสามแต้มสามแต้ม
แล้วคุณ แล้วกู
8 แต้มผม8 แต้มทุกคน8 แต้ม แก้อะไร แก้ต้องเสียค่าแก้แล้วเว้ย เอาดีเอาดีเฮ้ยเฮ้ยเหลืองนะคุณรู้นะ
ไอ้เหี้ย แม่ขาวก็ลง
ลบเท่าไหร่อะน่ะ
9เอง
กูถอยครับลูกนี้ครับเป็น9 แต้มครับ เหลืองเงินหรอ เหลืองไหม เดี๋ยวกันดีอยู่ ผมเป็น9 แต้มนะครับผมไอ้หลังลบ19นะทุกคนจำแต้มไว้ด้วย วันนี้มันจะได้หรือเปล่าตังค์อ่ะ โอ้โห ลงกันบล็อกครับเหลืองเขียวครับผม เอ้ยเอ้ยลงได้ไงเฮ้ย
เที่ยวมั่วลง
โอ้โหลงดังบล็อกครับเป็น18 แต้มครับผมชิวๆชิวๆ ปล่อยไว้ที่ไว้ฮะโอ้โหลงดังบล็อกอีกแล้วฮะ18บวกอีก5เป็นเท่าไหร่ครับ
23ครับ
โอ้ชิวๆฮะชิวๆวันนี้ผมบอกแล้วผมเอาจริง คุณครูครับขออนุญาตบังกล้องนะ
ผมไม่ทนแล้ว
ลงหรือเปล่าโอ้โหแต่ขาวเปลี่ยนเว้ย เอ้าเอ้า
ไอ้
เอ้า
เป็ดเลย
ตั้งใหม่เลยเปล่า
ตั้งใหม่เลย
ตั้งใหม่เลยเปล่า
พอ
เอาอีกเกมหนึ่งเปล่า
ได้เกมนึง
เอาอีกเกมหนึ่งก็ได้อะผมให้น้องมันแก้หน่อยเกมหนึ่งเหลือ500นะ ต่อไปเหลือ500นะเกมต่อไปเหลือ500แต่ว่าคุณต้องมุดโต๊ะให้ผมก่อนเอาผมขอแค่2
ได้ครับ
ทีก่อนไปกลับไป มา ไปฮะไปฮะ
คุณหมามันอยู่อ่ะ
ก็จะรู้เหรอคุณก็ไปเองดิ ไปไป ไปกลับนะไปกลับนะ
ไปกลับหนึ่งเหรอ
เอาแค่ 2ทีพอแค่2ทีพอ
ไปกลับหนึ่งเหรอ
ก็กลับมาดิเดินกลับมาดิเออผมกลับมา โอเคครับผมไปพบกันอีกเกมต่อไป เกมนี้ถ้าแพ้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะมุดโต๊ะอย่างเดียวนะ เพราะเงินรางวัลก็ลดลงมาแล้ว500นะ เฮ้ยไม่ลงอีกแล้วโถ่เอ้ยหลุมนี้2ทีนะ
โอ้โห นี่ผมก็ทำไร
เหรอ เอ้าเอ้า อะไรครับเนี่ย
แล้วห้าอย่างไรมันก็เริ่มน้อยคุณ
1 แต้ม
-6ครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เอา
อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
โดนครับ
โดนอะไรครับไปเกี่ยวครับอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย
-11ครับ
จะได้ไหมเนี่ยตังค์เนี่ยวันเนี้ย เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2เปล่า โอเคจอดสวยน้ำตาลต่อ
มาดิ
ไม่ต้องคิดเลยน้ำตาลน่ะโถ่เอ้ย เอามุกอีกที ตั้งน้ำตาลหน่อย
คุณพบสนุกแล้ว
นุกเหรอครับเห็นอยู่
เห็นดำมาดิ
ทำอะไรทำให้ดูเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูนี่เนี่ยจะทำให้ดู เนี่ยนกอีกเนี่ยเอาเปล่า
นี่มันต้องลื่นอย่างนี้ผมชอบ
ชอบอะไรจะหมดโต๊ะอยู่แล้วไม่ชอบ เฮ้ย โอ้ยทาขนาดนั้นอาบดีกว่ามั้งโถ่เอ้ย ทาขนาดนั้นอาบเถอะ
โอ้นี่คุณเอาลูกให้ผมเหรอ ไปแก้นุกไป
แค่นุกจอ เจอกูแค่นั้นแหละ สบายสบายแล้วผมอะสบายสบาย สบายสบาย สบายสบายเหลืองเขียวน้ำตาล เดี๋ยวต่อฮะ จะไปกันหนุ่มขี้โซ ถึงที่เธอ
อันนั้นเลย
โอ้ยยอมได้แล้วมั้ง
15 แต้ม
ลบขนาดนี้เนาะ
ลบ25
โอ้ยยอมได้แหละ
ไป25เอง
เอา
ถ้าผมทำให้คุณลบได้เยอะกว่านี้ก็ดี คุณกี่แต้มมาเนี่ย
โอ้ยผมเยอะแล้ว
กี่แต้มอ่ะ
อะไร5 แต้มแล้วมั้ง
5 แต้มใช่
6 เฮ้ยไม่ใช่ดิ
6ว่า
ไม่รู้เนี่ยผมแทงอย่างเดียวแล้วเนี่ย ผมบอกเลยแต้มคุณขาดอ่ะ
คุณอยู่ประมาณ10 แต้มตอนเนี้ย
แต้มคุณขาดอ่ะผมบอกให้
ได้
โอ้ หมดแม็กแล้ว จบเกมนี้ว่ากันใหม่ แต้มมันขาดไปแล้วคุณแทงไงคุณตามผมไม่ทันหรอกบอกให้ ผมจะบอกคุณให้ นะน้องหลังนะ ผมจะบอกให้นะ ว่าแต้มมันขาดขนาดนี้นะ ทำไงก็ตามไม่ทันหรอกเนาะ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยเนี่ยดูเนี่ยโอ้โหไม่ลงได้วะนุกไปนุกไป นุกไป นุกไปทำไรเฮ้
เอ
ย้
ย
เฮ้ย
ไม่ต้องนับแล้ว
นุกไปเฮ้ย เอางี้ดีกว่าเนี่ยเอาจริงดำเนี่ย
มาทิ้งน้ำเลย
เอาชนะผมไว้เลยเอา
ผมขอยิง
จริงดำเลยเอาลูกได้เอาเพราะมันเกมมันก็ขาดไปแล้ว ผมก็อยากให้มันอยู่ จริงดำเนาะ
แบบ
เฮ้ยลงเลยนะ ลงเลยนะ
โอ้ย
โอเคโอเคสวยงามนะครับผม
มันเข้าได้ไงเนี่ย
ไปปิดคลิปกันก่อน ไม่ต้องมุดนะวันนี้ โอเคครับผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะที่รับชมกันจนจบหรือว่าใครรับชมไม่จบก็มาต่อยเบ้าตากันมา
ครับ
<laughs> เป็นแผลกันต่อยเบ้าตาก็วันนี้น้องหลังชนะผมเกมหนึ่งผมชนะน้องหลังเกมหนึ่งก็ ผมให้500จบนะพรุ่งนี้เอาให้เพราะว่าวันนี้มันแบงค์ใหญ่
ครับ เดี๋ยวผมไปแลกให้
<laughs> ไปแลกเลยเหรอ
ใช่
ได้เอาไปแลกไปอันนี้มอบเลยเดี๋ยวมอบเลย เอาเลยแล้วก็ให้วันเกิดด้วยให้วันเกิดน้องมันด้วยเอา500นะวันนี้นะ
ครับ ครับ
มอบเงินรางวัลครับขอบคุณมากนะครับคุณหลังที่เข้ามาร่วมการแข่งขันของผมนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เจอกันครับ
ครับไปครับ
สวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวครับ